สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้ก็มาอยู่กับพ่อน้องพิมพ์เนาะครับผม
ครับ
อ่าหลังจากงวดที่แล้วเก้าสาม
ครับ
แตกบ้านแม่นขีปนาบุตร
<chuckles> ครับ
เออ เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชคได้ชัยน้ำหลายอยู่เขาเจ้าก็ว่าเอ้าตามพ่อน้องพิมพ์เนี่ยเปียงว่าซั่นว่าความหมายเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ตั้งแต่เฮามีโอกาสได้ไปพ้อกันอยู่ทางวัดดงนาเพื่อนมันบ่น้องพิมพ์ไป
แม่นครับ รำถวาย
ไปร่ำถวาย
ครับผม
เอาหลังจากนี้งวดนี้สิไปอีกบ่นี่ได้
ก็วางแผนงานครับ เพราะว่าติดงานทางหน้าอยู่สองสามงานนี่ครับ
เอามีงานอีหยังเนาะจังไดเนาะ
ไปทางภูจันหอมครับ
ภูจันหอม
แล้วก็วัดคำชน
อืมวังคำชนและภูจันหอมเมื่อใด
ครับ
บ้านดุง
สิไปก็กิ่งกลางเลยเด้อ
ครับผมวันที่ยี่ยี่สิบหกนี่สิไปวัดคำชนครับ
เดี๋ยวสิได้ไปรัดนะ
ยี่สิบห้าของวัดป่าภูจันหอม
โอ้ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเส้นมาทางนี้เด้อ
อ่าวังคำชนบันดุง
ครับผม
เนาะ
ยี่สิบหก
ครับ
อ่า เอฟ ซี น้องพิมพ์กับทารัตอยู่พุ่นเลย
ยี่สิบหกอยู่ห้องเจ็ด
ครับ ผม เพราะว่าคุณแม่อุปถัมภ์เพิ่นสิให้เป็นสะพานบุญให้
เนาะ อืม
ฝากจตุปัจจัยนะครับ
ครับ
ไปถวายทานเฮ็ดบุญร่วมทางวัดนำแหน่
โอ้
นะครับ ช่วยเฮ็ดช่วยสร้างห้าบาทสิบบาทหยังก็ว่าไป
ครับผมเอา
ครับผม
ครับผมเพราะว่า
กิบด้วยนะไม่
ในส่วนของ
ไม่กิบเลย
เอ่อทั้งวัดคำชนเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างศาลาบักใหญ่เนาะอืมอันนี้ก็ได้
ครับ ครับครับได้ยินข่าวมาว่าจั่งซั้นล่ะครับ
ครับผม
เฮ้ยยังเลขห้า
เพิ่นก็เลยอยากถวายทานนำ
ครับผม
เห็นเลข
ก็เลยเนื่องในโอกาสดีก็พาหลวงพี่ไปรำถวาย
อ่านี่
แล้วก็สิถวายจตุปัจจัย
เมื่อนั้นไปนี่ที่นั่นบ่ฮะนี่เมื่อเมื่อนั้นไปนี่
นี่เลขห้าเรื่องนี้
น้องพิมพ์สิรำถวายปู่บ่คือจังได
ครับ ตั้งใจไว้ว่าสิรำถวายถามเพิ่นแล้ว
อื
เพิ่นว่าอยากรำถวายปู่
ม
ห้าหนึ่งเจ็ด
ในส่วนของภูจันหอมนี่เฮาไปนี่ก็ไปรำถวายคือกันบ่คือไป
ครับ
ได้ผ้าหนึ่ง
ครับ
ขอปูเด้อ
จังไดอ๋อครับผมอ่ะบัดนี้แนวอื่นก็ถามเบิดแล้วบัดนี้จ่อเข้ามาดิบัดนี้ผู้ให้เก้าสามงวดนี้เป็นไดส่งคือไปเป็นจังไดได้ฝันได้หยังบ่
ก็ ก็ฝันฝันอยู่ครับ ฝันดีอยู่
เอาลองเว้าสู่ฟังมึงดูบัดนี้เป็นจังไดแหน่ฝันตั้งแต่มื้อใดนี่ฝัน
ได้สองสามมื้อแล้วครับ
สองสามมื้อ
แต่ว่าฝัน ฝันสองเที่ยวนี่ เที่ยวแรกนี่ ฟังดีดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
จับจุดให้ดีครับ ถ้าผู้ใดจับจุดได้นี่ก็สิโป๊ะอยู่
อืม
คืนแรกที่ฝันนะครับ มีผู้ชายอยู่สองคน
ครับ
อ่า ผู้หนึ่งนี่เป็นผู้เฒ่า ผู้หนึ่งนี่เป็นวัยกลางคน บัดทีนี้พอออกเผชิญหน้ากับผมนี่แหละ พ่อน้องพีมนี่แหละ บัดนี้ผมเหลียวเบิ่งปลิงตัวบักใหญ่เท่าแขนนี่
อืม
กัดผู้เฒ่าอยู่สามตัว
อืม
เลยว่าพ่อเป็นหยังคือบ่ออกแหน่
อืม
โอ๊ย มาเอาออกให้แหม บ่เอาออกมันสิเห็นอั่นตัวปลิงเบิดซุตัวว่าซั้น แต่ว่ามีปริศนาเดะในความฝันนั่น
อืม
ก็เลยสิไปเอาออกให้ จั่งใดพอย่างสิไปเอาออก ขุลงตัวบักใหญ่สามตัวเลือดไหลบัดนี้ไหลจั่งใดก็ไหลบ่หยุด
อืม กัดนี่คือกัดผู้เฒ่า
กัดผู้เฒ่า
อืม
บ่ได้ว่ากัดผมนี่ ผมว่าสิเอาออกให้นะ
บ่
เออ นี่แหละครับความหมายฝันแรก
แต่แต่ว่าคนที่อยู่นำกันนี่มีผู้เฒ่ากับวัยกลางคนผู้หนึ่งผู้เฒ่าผู้หนึ่งแต่ว่าปิงเลือกกัดผู้เฒ่าสามตัว
แม่น แม่น แม่น
อืม
ผู้หญิงผู้ชายบัดผู้เฒ่า
ผู้ชายครับ
ผู้ชายเนาะ
แม่น
นี่คือฝันแรกกันบ่
ฝันแรกครับ
ฝันที่สองดูบัดนี้ครับผม
ว้าย รถไอ้บุญแหละครับ
ฮะ
ขี่ว่านสิบูเรือนเข้าไปรถ
เอาสร้างว่าแต่ขั้นไหนเนาะบัดนี้
อ่าเรื่องจริงรถตู้ครับ
รถตู้
แม่น
อืม ห่วย
ตัวแต่เนาะ
ป้ายทะเบียนรถผมซะว่าบัดนี้เนาะ
แล้วเพราะว่าร้อยวันพันปีที่ทางช่องมาสิบ่จอดรถใกล้นะรถตู้รถหยังสิจอดจั่งซี้แม่นบ่คันมา
อืมครับผม ครับผม
อันนี้อั่นขี่อั่นเข้าไปจอดหน้าบันไดเรือนเลยแหม
ครับ
เอาเอาคือบ่จอดแนวนี้เนาะบาดนี้หันอวยหน้ารถใส่ทางเรือนเลยดิพอดีว่าได้เว้าสู่แม่น้องพิมพ์ฟังอยู่
ครับผม
นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวล
โอ้
เลขรถเพิ่นตัวใด
สิออกทะเบียนรถตู้บ่ รถตู้ออกดิ รถตู้น่ะออก
หือ
เจ็ดห้าเก้าศูนย์
แล้ว
อืมมันออกอีกได้หน่วยกลม
ออก
บ่แม่นรถตู้ออกแล้ว
ๆฮะ
ขายออก ขายออก
เออนั่นแหละมันสิออกอยู่เดี๋ยวนี้
ข้อยขายออกนี่บ่แม่นว่ามันออกแล้วนี่
<laughs>
ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
เออนี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวล
ออกแล้วคือออกอีกไหมล่ะ
ป้าย ป้ายทะเบียนรถอีหยังรถตู้
แม่น
เจ็ดห้าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เจ็ดห้าเก้าศูนย์ อื
เต็มแล้วเนาะ
ม เป็นเจ็ดห้าเก้าศูนย์
เก่าดีแล้วผู้เฒ่าก็เก่า
คือบ่ใกล้กันกับแปดแต่เนาะบาดนี้เนาะฮะ
แต่ว่านี่
เก้าหางามเด้อ
แปดนี่มันมีในความฝันของผมนี่ผมมีแนวทางให้แล้วแหละแต่ว่าพี่น้อง
บ่
เอฟ ซี สิพิจพิจารณาเป็นตัวใดให้คอมเมนต์ช่วยกันเบิ่ง
ครับผม
ครับผม
ปิง
เอาบัดนี้ลอง ลองเว้า อันนั้นเบิ่งดูในส่วน เอ่อ ดุลพินิจของในส่วนพ่อน้องพิมพ์เองนี่เนาะ ฝันแรกเนี่ยคันแม่นตีเป็นเลขนี่สิพิจารณาเบิ่งจั่งใดลองพิจารณาเบิ่งดู
ห้าสามแปดครับ
ห้าสามแปด
แม่น
ห้าเอามาแต่ไสห้า
ผู้ชายแหล้ว
ผู้ชาย
แม่น
ผู้ชายวัยกลางคนผู้หนึ่ง
ครับผู้เฒ่าผู้หนึ่งแต่ว่านี่ผมตีเป็นในนามผู้ชายเลยห้า
อืม ตีห้าเลย
เออ
ห้าหกบ่
สามก็คือปิงสามตัวนี่เนาะ
แม่น
อืม
ห้าสามแปด
บ่
อืม
เอาบ่เอา
เพราะว่าสามตัวขูลงก่อนให้เห็นไหม
บ่
เออ
คือบ่ให้ตีนำแหน่บัดนี้
เออลองลอง
บ่
เว้าเบิ่งกันด้วยบ่ค่อยได้เว้าแรงพี่น้องเขาสิได้ยิน
เออ <laughs> เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับผม
ไม่ว่าหาว่าจังซั่น <laughs> เว้าค่อยโพดเพิ่น
อืม ผมคิดว่าเนาะ ผมคิดว่าเนาะ ก็ผมก็คนเคยตีเลข แต่ว่าก็บ่ถืกจักเที่ยดอกตีก็ได้ แต่อยากตีนำนะ
เออ
อ่า คิดว่าปิงกัดผู้เฒ่านี่ก็คือเก้าเก้าแปด
แม่นบ่
แม่น
เอาลองลองให้อ้ายพิจารณาเบิ่ง
ผู้เฒ่าตีเป็นเก้าอ่าตีผู้เฒ่าตีเป็นเก้า
เออ เพราะว่าพ่อน้องพิมพ์ตีเลขบ่ค่อยเก่งแหม
เนาะ เนื้อบ่จังว่าเว้าเพิ่นว่า ว่าพ่อน้องพิมพ์ก็ตีเลขเข้ามาเรื่อยๆอยู่จังเช่นไอ้เก้าสามงวดที่ผ่านมาก็โอเคอยู่
กล้วยกล้วย
แต่
กล้วยสาม
หมายถึงว่างวดที่แล้วนี่ให้ว่ากล้วยสามหวีเป็นได
สามเครือครับสามเครือ
อืมสามเครือโอ้สามเครือกล้วยก็น้ำเก้าอยู่แล้วเนาะ
ครับที่เอาเครือเดียว
อืม
มันบ่แม่นนี่คือบ่ไปหมดโลดสิให้หมดแหมว่าซั่นงามกะด้อเป็นหยังคือบ่เอาผู้เฒ่าว่า
อืม อืม อืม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 
เพิ่นเลยบูชาให้อืมกล้วยสามเครือครับ
กล้วยแปดสิบบาท
สามเครือก็เก้าสามตรงๆเนาะ
ครับผม
อันนี้ผู้เฒ่าก็คิดเป็นน้ำเก้าไปโลดปิงก็สามคือเก้าก็เก้าสามโลดแล้วล่ะมัน
โอ้ยมันออกอีกได้อยู่ดิ
บ่
แม่นแล้วแต่สิว่าไปอันนั้น
เออสิเที่ยวออกที่อันเก่าอยู่นี่แหละเนาะเลขก็ได้โอ้ยข้อยย้านบ่ถูกอยู่ดอกงวดสิมาคันเปลี่ยนแนวนี้ก็สิมาออกตัวเก่า
ครับ
แต่ว่าปลิงนี่เนาะ มันกัดแล้วมันหล่นลงไปข้างล่างเนาะ
ครับ แม่นครับ มันสิมาทางล่างบ่ลอง
คิด
ครับ
พิจารณาเบิ่งครับ
ว่า
แต่ว่าคันผู้ใดมักรถด่วน ผมฟันเลยแปดอยู่บน
แปดอยู่บน
สามอยู่ล่าง
ปัดโธ่
วิ่งแปดบนสาม
แปดอยู่บนสามอยู่ล่าง หมายถึงสองตัวล่างนี่บ่สามมาล่างกันบ่งวดนี่
ครับ ผู้ใดมักรถด่วน
บ่อืมมามักเมียวันเถอะ
แม่นครับมักแล่นน่ะนะ
อืม เออ
อืม เพราะว่าเป็นหยังติ ปิงสามตัวตัวบักใหญ่ทอแขนนี่เหี่ยลงทางล่าง
อืมปิงน่ะ
อ่าผม
เออนี่มีเหตุผล
นั่ง นั่งวินิจพิจารณาเบิ่งเออ
อยู่ล่าง
จับจุดความฝันเจ้าของ
ครับ
กว่าสิไปซอยเอาจับปิงออกคุลงให้เบิ่งก่อนเหี่ยลงล่างอะนะปิงสามตัว
อืม โอ้อันนี้มีเหตุผล อันนี้มีเหตุผลมาก
ครับ
เพราะว่าเราลืมนึกไปถึงไปว่าปิงน่ะร่วงลงไปทางล่างเนาะ
แม่น
หลังจากที่จับอยู่เนี่ย
ครับ
จับผู้เฒ่าอยู่นี่เนาะ
แม่นครับ
ร่วงลงไปทางล่าง
แม่น
แต่เขาก็ฝันกันเห็นฝันเห็นหยังนี่ทำร่วงลงข้างล่างเนี่ยเลขมาล่างกันบ่
แม่น
โดยส่วนตัวพ่อน้องพิมพ์
แม่นครับ
เนาะ
กับฝันเห็นเลียดเห็นยางนี่
เข้าแล้วเลข
แม่นครับ
อืม
หนึ่งผมฝันได้กินเนื้อสองเลือดตกยางออก
อืม
แล้วถูกหัด
ครับ
พาไปหาอยู่แนวอยู่แนวกินนั่นคืออยู่ครับเลข
โอ้คันว่างวดนี้ก็เช่นกันก็ฝันลักษณะเห็นเลือดเห็นยางคือกัน
ครับผมประมาณนั้นครับ
ฉะนั้นงวดนี้ก็มีโอกาสแล้วล่ะเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสิเป็นในลักษณะใดนะครับก็ลองพินิจพิจารณาความฝันของพ่อน้องพิมพ์แล้วก็
ครับ
ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ
อ่ามีความคิดเห็นจังไดนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาแบ่งปันแนวทางในส่วนตัวเลขงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าหกห้าไปนำกัน
ครับ เพราะว่าคุณแม่อุปถัมภ์นะครับเพิ่น
ครับ
อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งผู้เพิ่นอุปถากปู่อยู่นี่เพิ่นขอต่ออีก
หืม
ขอบนต่ออีก
ขอบนต่อเพิ่นตุบนไว้บ่
ครับผม
อืม
เพิ่นก็ได้พอได้ค่าบัตรทูนี่แหละเพิ่นอยู่ต่างประเทศครับคุณแม่ใจดี
บ่ โอ้เพิ่นมามื้อใด
เพิ่นติดต่อกันตลอดไหมครับ
บ่
ครับผู้เพิ่นอุปถัมภ์ปู่อยู่นี่แหละทุกวันศีลวันพระนี่เพิ่นสิซอยครับผลไม้รากไม้บูชาปู่
อืมๆๆ อืม
ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่ไสเฒ่าสิร่วมตลอดเป็นเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพเฮ็ดน้ำส้มเอ่ยถวายซองเอ่ย
อืม ครับผม
ครับผมค่าเดินทางแหน่
โอ้สาธุว่าเพิ่นผู้ใจบุญก็ใจบุญสุนทานอีหลีเนาะ
ครับผม ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าการให้เนี่ย การให้การทำบุญทำทานนี่ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้
ครับ
เนาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาจั่งซี้นี่เพิ่นก็บ่เคยขัดสนบ่เคยขาดตีนขาดมือดอกติเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับ
โดยเฉพาะงวดนี้ให้ระวังให้ดีๆ ในส่วนฝันของพ่อน้องพิมพ์นี่ถือว่าชัดเจนมากๆเดะ
ครับผม
ผมบ่อยากเว้าแรงซื่อเดะหม้องหนึ่ง
ย้านเขาเจ้าได้ยิน
เออย้านเขาเจ้าได้ยิน
<laughs> นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวล
เนาะ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาที่ฟังทางช่องอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ให้ใช้วินิจพิจารณาเบิ่งดีๆนะครับ จับจุดเบิ่งดีๆ
อืม
คันได้ฝันลักษณะแบบนี้แต่เก่านี่ก็
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไป
อืม เอ้าคันได้ฝันจังซี่ว่าสองว่าแปดครับพ่อพี่น้องเอ้า
ครับผม
บัดนี้มันเป็นอ่าจังไดก่อนในส่วนตัวเลขนี่ตัวตัวใดก่อนผมลืมเอาอีกจักบาทดูย้ำอีกจักบาทเนาะส่วน
ห้าสามแปดในความฝันครับครับผมแล้วก็ฝันที่สองฝันรถตู้ของอ้ายไปจอดอยู่หน้าบ้าน
ห้าสามแปด อื
ทางช่องนะครับ
ม
นั่นแหละครับ
อ่าเจ็ดห้าเก้าศูนย์เนาะ เจ็ดห้าเก้าศูนย์เด้อพ่อพี่น้องครับทะเบียนรถครับผมออกแล้วครับผมหมายถึงผมขายออกไปนะครับผม
<laughs> นั่นแหละครับมันสิออกอีก
เออ
เพราะเพิ่นบอกว่าออกแล้ว
ครับผม
อืม
เจ็ดห้าเก้าศูนย์ในส่วนของทะเบียนรถอ่าตู้นะครับแล้วบัดนี้ในส่วนของฝันนี่ก็คือลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับมื้อแลงนี่ครับผมคำมานี่เขียนใส่ใต้หมอนไว้โลดครับ
ครับ
อืมผู้ใดฝันจังไดก็โทรมาบอกเพิ่นแหน่
ครับ
อืมเนาะ
แล้วก็
บัดนี้แม่น้องพิมพ์เป็นไดแหน่เพิ่นฝันบ่
อันนั้นบ่ทันได้ถามกันเด้อเที่ย
บ่
ค่ายาก
เนี่ยอยู่นำกันจังไดซั่นน่ะ
ไว้ก็อยู่อยู่บ่ค่อยถามกัน
บ่ เสยไปเสยมันหรือใส่พลังจิตซื้อกันทั้งจิต
<laughs> ก็บ่ปานนั้นล่ะ <laughs>
เออ
อ่า
น้องพิมพ์มีเลขบ่
เพิ่นลำมื้อนึงนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิลำสี่เพลงแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่
อื
เออนะครับเท่านั้นล่ะ
ม เพราะว่าผมมาบ่ทันนะข้านั่งกินข้าวอยู่ในรถปิดประตูย่านคนกินน้ำ
ครับ อยู่ อยู่ในคลิปมีอยู่อยู่ในคลิปมีอยู่นะครับถ้าผู้ใดสังเกตดีๆเพิ่นบอกจังซั่น
เนาะ ครับ
ครับ
อืมอ่ะโอเคครับผมอ่าหลายท่านหลายคนก็คือสิได้เบิ่งอ่าในส่วนของน้องพิมพ์ล่ำไปแล้วเนาะ
ครับครับ
พอน้องพิมพ์ก็ให้แนวทางมาแล้วคือแนวทางความฝัน
ครับ
แล้วก็วิเคราะห์ให้พร้อมเรียบร้อยว่าน่าจะเป็นเลขตัวใด
ครับ
เนาะอ่าความฝันก็คือความฝันเด้อพ่อพี่น้องเด้อให้ใช้วิจารณญาณดีๆทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทาง
ครับ
ว่าเพื่อนฝันนี่รับลงไปฝันเบิดเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าผีหลอกยังขึ้นนี่เดี๋ยวนี้โอ
<laughs>
้เมื่อคืนนี่สร้างเป็นบ่
แล้วก็เนาะพี่น้องเนาะสุดท้ายนี่เอาถ้าผู้ใดชมคลิปนี้อยู่เพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วอานิสงส์ผลบุญใดที่ผมเคยเฮ็ดเคยสร้างมาบ่ว่าอดีตชาติหรือปัจจุบันขอให้จงเกิดผลอานิสงส์ผลบุญให้พี่ให้น้องเฮาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้อยู่ต่างแดนคุณแม่ประไพเราชัยที่อุปถัมภ์ปู่ถ้าได้ชมอยู่ตอนนี้ผมขออนุโมทนาบุญนำเด้อขอให้ได้รับผลอานิสงส์ผลบุญที่ให้ลูกให้เต้าได้เป็นสะพานบุญให้แล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านขอจงบังเกิดเด้อให้มีโชคมีลาภสิปีใหม่แล้วพอได้แก้ขัดแก้จน
อืมอ่ะสา
สาธ
ธุ
ุ
อ่ะก็ผ่านไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้สิรบกวนพ่อน้องพิมพ์ซ้ำนี่เด้บัดนี้เนาะเฮือสิฝันอีกอยู่บ่
ครับผม โอ้ยบ่ทันได้ฝันมันบ่ทันคำ
บ่ บ่ <laughs> เออเอาอ่าจังไดก็ขอบบุญขอบคุณในส่วนของความฝันแนวทางตัวเลขของพ่อน้องพิมพ์นะครับเดี๋ยวจังไดคลิปนี้อ่าเฮาก็เอาซ้ำนี่นะครับคลิปเดี๋ยวต่อไปเนี่ยพ่อน้องพิมพ์ฝันอีหยังคือว่ามีความคืบหน้าด้านตัวเลขหรือว่าสิฟันตัวใด
ฝันทำนั้นล่ะ ครับ ครับ
คลิปหน้ามีที่เด็ดนะครับเดี๋ยวถ้าตามพ่อน้องพิมพ์ไว้นะครับบ่ผิดหวังนะครับเข้ามา ให้ว่าเข้ามาตลอดเดะเนาะว่าพื้นเลขที่ความฝันนี่เนาะ
ครับ ครับ
เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาตลอดเออเอาจั่งใดล่ะบัดนี้เฮาก็ได้เนาะส่ำนี้หั่นตั่ว
ส่ำนี้ซั้นตั่วครับ
รบกวนกันส่ำนี้ต้องเนาะเนาะอ้าวขอบคุณพ่อน้องพิมพ์หลายๆครับ
ครับผม ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ะ